ลองหมุน
ใส่หัวดิ
สวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ จะเป็นการดัดผม ที่เป็นผมธรรมชาติ ผ่านการยืดมา สามเดือน ผมไม่เสียมีลักษณะ เต็มร้อยนะครับ มาดูว่าจะ สวยได้ขนาดไหน มาดูกันเลย ผมผ่านการยืดมาก็มีสุขภาพที่ดีนะ จะเป็นดัด จะเป็นดัดปลาย เป็นรอนนิดๆนะ ยืดมาสามเดือนแล้ว
สี่เดือนแล้ว
สามสี่เดือน แล้วก็ลงยายืดยาดัดไปที่ ช่วงปลายที่เราจะดัดเลยนะครับ อันนี้เป็นลูกค้า ตามเพจมานะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าสภาพผมเขา เคยผ่านการทำเคมีมาหนักขนาดไหนเราก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ทำแบบ วัด ดวงกันไปเลย ถ้าเขาโดน ยาแบบไม่หนักมามันก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าโดนยาหนักมาเราก็ต้อง รีบดูแลแก้ไขนะครับ มันจะลงยาเบาเลยไม่ได้เดี๋ยวผมลูกค้าไม่ได้ก็จะดัดไม่หยิกอีก เพราะฉะนั้นก็ต้องลงลงยาที่มัน สมเหตุสมผล อันนี้ดัดไปแล้วก็ ถ้าเราวันหน้าถ้ามันหยิกแล้วก็มันยืดที่โคนได้นะ แล้วก็ปลายไว้เหมือนเดิม มันก็ดูสวย ไม่ต้องไปทำปลายไม่ต้องไปเพิ่มไปแค่ ไปยืดโคนให้มันดูตรงแล้วก็ปลายก็หยิกเหมือนเดิมก็จะก็จะสวยเหมือนเดิม เราไม่ต้องไปไปยืดไปดัดซ้ำให้เสียตังค์ แค่ไปยืดโคนมันก็จะดูสวยละ เรียบร้อยกิน เป็นลูกค้า ดูในเพจนะครับ ตามเพจมา ทดลองดูว่า จะสวยไหม การทำงานไม่ว่าจะเป็นลูกค้าขาประจำหรือลูกค้า ใหม่ก็แล้วแต่เราก็ต้องดูแลให้เต็มที่นะครับ ตรงนี้สวยเหมือนกันทุกคน
ก็อย่างน้อยมันก็มาตาม Google ใช่ไหม
ใช่
มันต้องไม่ใช่แต่ไม่ใช่เพจเนาะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวได้รู้เป็นที่เปลี่ยน
บอกมาตาม Google
เราเคยเปิดเพจแต่แหละ
มันเลยเข้ากัน
เดี๋ยว นี้ Google เขาก็จำไง
เป็นบุ๊กกูเกิลมัน
อืมใช่ การเช็คผมยืดผมดัด จะมีข้อแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าผมดัดนี่ เราจะ วางยาไว้ นานกว่ายายืดพอสมควร เพื่อที่จะได้เส้นผมที่อ่อนนุ่มดัดเป็นลอน การเช็คผม ของผมดัดเนี่ยเราจะเช็คในลักษณะ คลี่ออกเลยครับ คลี่แผ่ออก ให้ผมเนี่ย มีลักษณะเป็น ตะข่ายเหมือนใยแมงมุมนะครับ ยิ่งเป็นตะข่ายได้เยอะขนาดไหนก็ยิ่ง มีความชัวร์มากขนาดนั้นนะฮะ แต่ถ้าฉีกออกแล้วยังแตก ฉีกแล้วยังแตกก็ยังใช้ไม่ได้นะต้องทิ้งไว้อีก คือให้แบบดึงแล้วหนืดนะฮะหนืดติดกันแล้วก็เป็นแพรเป็น เป็นใยๆอ่ะใยๆติดกันนะครับนั่นคือ กำลังดีนะ ถ้าดึงแล้วยังแตกจากกันเนี่ยแสดงว่าผมเส้นผมยังแข็งอยู่ยังใช้ไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นยืดเนี่ย ได้นะถ้าเกิดว่า เราดึงเราแยกจากกันแต่เรามาดึง ดึงหนึ่งเส้นดูว่ามันยืดไหมแต่ถ้ามันยืดก็คือใช้ได้แต่แต่ดัดเนี่ยไม่ได้ ก็ต้อง ใส่ยาเพิ่มเข้าไป ให้มันนิ่มได้มากกว่านี้ อันนี้ยังนิ่มไม่พอนะครับ ถ้าเอาประมาณนี้ มันจะมีปัญหาในตอนที่เรา ม้วนแกนเสร็จแล้วคลายออกมาแล้วผมจะไม่เป็นลอนฮะจะหยิกเฉพาะปลายฮะ จะไม่เป็นลอน เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ใส่ให้ได้นะ ก็ลองดึงดูมั่งก็ได้ ถ้าดึงดูมันก็จะนิ่มมากฮะ นิ่มกว่ายืด อ่อนย้วยเลยแหละ ก่อนที่เราจะ มาใส่ครีมนะฮะแล้วก็ ขึ้นทรงให้เรียบร้อยนะฮะแต่ตอนขึ้นทรงเนี่ยไม่ได้ถ่ายให้ดู ขึ้นทรงเป็น layer ให้เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ก็จะได้เวลาล้าง นำลูกค้าไปล้างที่เตียงสระ ได้เลย เราจะพยายามล้างให้เกลี้ยงๆครับล้างให้สะอาด ล้างจนหมดฟองฮะ ล้างนานๆเพราะว่าเราหมักครีมไว้นานๆเนี่ย ตัวครีมจะซึมเข้าเส้นผม ลึกมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องล้างให้สะอาด ล้างกลับไปกลับมาล้างซ้ำๆอยู่นะฮะ ล้างจน หมดฟองแล้วก็มาเช็คผม ลองมัดปมดูว่ามัดแล้วผม คลายตัวไหมผมดีดกลับไหมนะ ลักษณะการเช็คเนี่ย ถ้าผมเรามัดปมแบบนี้ถ้าไม่ดีดกลับ ก็แสดงว่าผมเนี่ย อ่อน ตัวใช้ได้แล้วนะฮะ หมายถึงนิ่ม เหมาะสำหรับการดัดนะฮะ เราก็จะต้อง อใช้เชื่อมแกนเป็นตัวบำรุง ป้องกันผมแห้งเสียนะฮะ ในขั้นตอนต่อไป ก็จะใส่เชื่อมแกนแล้วก็ไล่ให้เข้ากับเส้นผม ไล่ไปเรื่อยๆนะ ให้ผมเนี่ยคืนสภาพ คืนสภาพให้ผมมีแข็งแรงขึ้นแต่ยังคง สภาพ ที่ยังยืดได้ดัดได้นะฮะ แต่ถ้าเราไม่ ทำการเชื่อมแกนก่อนที่จะไป ม้วนแกนเนี่ย ผมจะเกิดอาการแห้งเสียนะครับ เพราะว่าเราลงยาดัดไปค่อนข้างจะ นานพอสมควร ถ้าเราไม่บำรุงชุดช่วงนี้ก่อนเนี่ยผมจะแห้ง แล้วก็ต้องดูแลไปตามขั้นตอนนะ ช่างทุกคนก็ควรจะจำไว้ว่าเราต้องดูแล การดัดผมที่ผมจะ ค่อนข้าง ใส่ยาไว้หนักกว่าผมยืดนะ เราก็ต้องฟื้นฟูเส้นผมให้ลูกค้า ให้กลับมาได้ดีเหมือนเดิมนะ เสร็จแล้วก็นำมาเป่าให้แห้ง แล้วก็ ทำการม้วนแกน ม้วนแกนนี่เราจะลอนขนาดไหนแล้วก็ ใช้ น้ำอุ่นผสมกับ ตัวบำรุงนะครับ ครีมบำรุงเส้นผม ผสมไปแล้วก็ จุ่มเข้าไป แล้วก็ม้วนแกนได้เลย จะทำให้ผมไม่แห้งเสีย ทำให้ผมนุ่ม ไม่แห้งกรอบนะ เราม้วนแกนเข้าไป การม้วนแกนดึงให้ตึงนะครับ ยกให้ได้ระดับแล้วก็ม้วนดึงให้ตึง ช่อบนช่อล่างต้องให้ตึงเท่ากันนะ อย่าให้ตึงข้างบนรองล่างไม่ตึงนี่ไม่ได้นะต้องดึงทั้ง จะต้องดึงตึงทั้งบนทั้งล่างนะ ไม่งั้นมันจะไม่ดัดจะไม่หยิกนะ แล้วก็ห่อด้วยฟอยล์ เพื่อป้อง ควบคุมอุณหภูมิ ให้ร้อน ทั่วแกนนะฮะถ้าไม่คุมไว้เนี่ย ความร้อนจะไม่ถึง ด้านนอกนะ ต้อง รักษาความร้อนเอาไว้ การทำ ผมเนี่ยเราสำคัญอยู่ที่การดูแลนะครับ ดูแลยังไงไม่ให้ผมเสีย ผมออกมาสวยแล้วไม่เสียเนี่ยสำคัญนะฮะ พลาดไม่ได้เลย ถ้าทำมาแล้วผมเสียเนี่ย เรา จะตอบลูกค้าว่ายังไง จะคิดตังลูกค้าก็ไม่ได้ ปัญหาก็จะเกิดตามมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ให้มั่นใจนะ จากนั้นก็ นำ เครื่องดัดเข้ามาเสียบไฟให้ลูกค้าเปิด ไฟที่หนึ่งร้อยสามสิบองศานะฮะ ทิ้งเวลา ยี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็ รอให้ผมเย็นแล้วก็แกะ แกน ลอน แกะแกนดัดออกแล้วก็ทำการ โกรกไปเลย เพราะว่าหัวนี้จะไม่จะไม่มีการ ยืดโคนนะครับ จะดัดปลายอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่ต้อง เก็บรอย หักของเส้นผม แล้วโกรกเข้าไป ใช้ยาโกรกยาโกรกของดัดครีมดัดเนี่ย ยาโกรกก็จะเป็นน้ำนะฮะ ชนิดน้ำ จะใส่ง่ายครับ จุ่มเข้าไปเลย แล้วก็คลึงๆให้เข้า น้ำยาเข้าไปเส้นผม บีบบีบ กำกำให้กระชับลอนนะ เก็บทุกช่อเข้าไปเลย ตัดผมก็ไม่ได้ยากนะครับก็ก็ประมาณนี้ จะทำง่ายๆ ถ้าผมไม่เสียเนี่ยเราก็ เรื่องการดูแลเรื่องการ บำรุงแล้วก็ ไม่ต้องมากมาย ไม่ต้องไม่ต้องระวังอะไรมากมายนะ ก็บำรุงไปตามขั้นตอน เข้าไป ผมก็จะไม่เสียมั่นใจไม่เสียแน่นอนนะ เป็นแต่ผมแห้งเสียมานี่เราก็ต้อง คิดก่อนนะครับจะดัดดีไม่ดัดดีเพราะว่าการที่ผมแห้งเสียมาเนี่ย ส่วนมากดัดจะไม่เป็นรอนนะฮะเราจึง เลือกที่จะไม่ดัดซะมากกว่า สำหรับผมที่แห้งเสียมา คำว่าแห้งคำว่าแห้งเสียเนี่ย แม้แต่ยืดก็ไม่ตรงนะครับ อย่าว่าแต่ดัดนะ ยืดไปหนีบก็ยังไม่ตรงเลย เพราะฉะนั้นเราก็พยายามหลีกเลี่ยง การทำผมที่แห้งเสียมา ออกมาไม่สวยแล้วก็ ตอบลูกค้าไม่ได้นะครับ ก็ต้อง คิดเอาก่อนที่จะทำงาน ใส่ให้หมดทั้งหัว ใส่ ใส่ ครีมโกกไปแล้วผมก็จะเป็นลอนนะ จะไม่ดีดจะไม่ตรงนะฮะ ถ้าใส่ครีมโกกเข้าไปแล้วเนี่ย ผม ทิ้งตัวตรงเนี่ย อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ หมายถึงไม่ถึงหมายถึง ดัดผมไม่เป็นลอนนะดัดผมไม่หยิก ทีนี้คำว่าดัดผมไม่หยิกเกิดจากอะไรช่างก็ต้องรู้นะ เกิดจากผมเสียหรือเกิดจาก เราใส่ครีมไม่ได้หรือใส่ไฟไม่ได้ ช่างก็ต้องประเมินเอานะ ประสบการณ์จะสอนทุกคนให้รู้ว่า อะไร คืออะไรนะ ช่างก็ต้องดู มัน ศึกษาเรียนรู้ก็จะรู้ไปเองนะ สำหรับหัวนี้ก็ผมเขาไม่ได้เสียนะไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าผมจะไม่หยิก หยิกแน่นอนนะใส่ไฟเต็มที่เข้าไปเลย เวลาก็เต็มที่ฮะ ธรรมดาก็สิบห้านาทีแต่นี้ใส่ไปยี่สิบนาทีเลย ไม่มีเสียนะครับ เอาให้ชัวร์เข้าไปเลย ผมลูกค้าไม่เคยทำสีนะมีแต่ยืดอย่างเดียว แล้วก็มั่นใจได้ว่าผมลูกค้าจะไม่เสีย
น้ำอีกไหมพอแล้ว จะไปเลย
ใส่เสร็จแล้วก็ หมักครีมให้ลูกค้าไว้ สิบห้านาทีนะ ก่อนที่นำผมลูกค้าไปล้าง ให้สะอาดแล้วก็บำรุงด้วยทรีทเมนต์ อีกรอบหนึ่งที่เตียงสระ การบำรุงเราก็ควรจะดูแลบำรุงลูกค้าให้เต็มที่นะฮะเพื่อที่ผมจะได้นุ่ม ผมจะไม่แห้งกระด้าง ลูกค้ากลับไปบ้านก็จะใช้ชีวิตง่ายๆไม่ต้องไปเซ็ตทรงอะไรมากมายนะฮะ สระผมเสร็จหวี ก็ไปได้เลยไม่ต้องเป่าแห้งก็ได้หรือจะเป่าแห้งก็ไม่เป็นไรฮะ ผมก็จะทิ้งตัวหยิกปลายสวยเหมือนเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ พยายาม
สิบห้านาที
ดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด
ไม่
ทำงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับผม ช่างทุกคนก็ดูเอา แล้วก็กระชับลอนขึ้น แบบนี้นะ
ดึงไง
ให้ลอนเป็นลอนเป็น
ตึงมาก
อ่า
ถ้าหยิกเข้าไว้ละดีถ้าไม่หยิกจะเซ็ตยากไม่หยิก
นี่เป็นแกนเป็นลอนอยู่นะ
จนแบบม้วนลง
ไม่เสียบไฟไว้มองไม่ไม่ค่อยสว่าง
ก็เห็นว่าผมลูกค้าเนี่ย หยิก สวยฮะตรงปลายเลยนะ มีความนุ่ม หยิกเป็นลอนเป็น ลุ่มไปปลายนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป การดัดผมนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วโอกาสหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปขอบคุณมากครับผม